ตัวปีกด้านข้างตรงนี้ครับไปเกี่ยวกับเสา แปดสิบ เซนที่เราขึ้นไว้จุดเก็บตัว Snow Skirt นี่แหละเราก็มาใส่กับจุดนี้ของตัว Micabin นะช่วยเขาดึงขึ้นไปนิดหนึ่งนะเพื่อที่เราจะได้ยืดอายุการใช้งานของตัวกิฟครับตัว Micabin เนี่ยเขาก็จะมีเป็นหน้าต่างให้เรานะสามารถไปกางเดี่ยวๆได้เป็นบังเกอร์หรือว่าเป็นหลังคาเสริม สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Full Camp อีกเช่นเคยครับแล้ววันนี้ครับเราก็จะมาอยู่กับเจ้า ROC SHIELD T/C Shelter ครับส่วนเสริมวันนี้ก็มีชื่อว่า Micabin T/C Camping Tarp ครับขนาดจัดเก็บของเจ้า Micabin เนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเซนติเมตรครับเป็นความยาวนะแล้วก็หน้ากว้างอยู่ที่ สิบแปดเซนติเมตรครับแล้วก็ส่วนสูงเนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบแปดเซนติเมตรเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเราจะไปเช็คอุปกรณ์ภายในกันเลยครับสิ่งแรกเลยก็คือสมอบกครับให้มาทั้งหมดสิบต้นครับ แล้วก็จะมีเชือกสี่เส้นครับ มีเป็นเสาขนาด แปดสิบ เซนครับให้มาสองต้นแล้วก็จะมีเป็นเจ้า Micabin ครับหนึ่งชิ้นเดี๋ยวเราไปเริ่ม set up กันเลยครับนำเสาที่เขาให้มานะครับเป็นขนาดไซส์ แปดสิบ เซนนะไปใส่ทางด้านข้างของตัว ROC SHIELD กันก่อนเลยครับแล้วก็เขาจะมีเป็นรูตาไก่ให้เราเสียบเข้าไปนะครับก็เสียบเข้าได้เลย เขาก็จะทำแบบนี้ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยฮะจากนั้นครับเราก็นำตัว Micabin ของเรานะครับมากางออกเป็นสี่เหลี่ยมครับ ก็เหมือนเดิมครับเราจะ ใช้ตัว ซิปตรงกลางเป็น center ครับเมื่อเรากางได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาจับตัวรูตะไก่ที่อยู่กับตัว Micabin นะครับตรงนี้ขึ้นไปเสียบกับเสา awning ของตัว ROC SHIELD ฮะ เราก็เสียบได้เลยปั๊บ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเร่งเอาเมื่อเราเกี่ยวกับตัว awning ด้านบนแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำตัวปีกด้านข้างตรงนี้ครับไปเกี่ยวกับเสา แปดสิบ เซนที่เราขึ้นไว้ตอนแรกก็ใส่ไปได้เลยแล้วก็เร่งเขานิดหนึ่งปีกด้านหลังตรงนี้ครับเขาจะให้เป็นตัวแบบนี้มาฮะมีตัวเร่งเชือกให้สองตัวนะครับตัวนี้เราจะนำไปเกี่ยวกับตรงนี้ครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเร่งเชือกเอานะทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยครับจากนั้นครับเราก็มา เร่งตามจุดต่างๆครับเวลาเราเร่งนะครับเราก็ช่วยเขาดึงขึ้นไปนิดหนึ่งนะเพื่อที่เราจะได้ยืดอายุการใช้งานของตัวกิฟครับอ่าเรียบร้อย เราก็ไล่ตอกสมอตามมุมได้เลยตรงซิปด้านหน้าเราก็จะตอกฝั่งขวาของซิปนะครับเพื่อที่เราจะได้ขึ้นเป็น awning ด้านหน้าจากนั้นครับเราก็จะมานำตัว snow skirt ของตัว ROC SHIELD นะ มาปิดแบบนี้ครับด้านในของตัว snow skirt นะครับเขาก็จะมีเป็นจุดเก็บตัว snow skirt นี่แหละเราก็มาใส่กับจุดนี้ของตัว Micabin นะใส่เข้าไปเลยแล้วเราก็เร่งเข้าแต่ว่าอันนี้ค่อยทำด้านในก็ได้เสร็จเรียบร้อยครับกับการ set up เจ้า Micabin T/C Camping Tarp ครับ Micabin เนี่ยจะมีหน้ากว้างอยู่ที่หกเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตรครับแล้วก็ส่วนสูงเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งเมตรสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรครับน้ำหนักเพียง สามจุดแปด กิโลเท่านั้นครับ material ในการผลิตนะครับก็จะเป็นผ้า ที ซี หรือผ้า cotton ผสมโพลีเอสเตอร์นั่นเองครับตัวเสาขนาด แปดสิบ เซนที่ให้มาก็จะเป็น เจ็ด ศูนย์เจ็ดห้า อลูมิเนียมอลลอยครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มขึ้น awning กันเลยครับ เมื่อเราเปิดซิปเจ้าตัว Micabin นะครับขึ้นไปเราอย่าเพิ่งไปดึงเขานะ เพราะว่าด้านในเนี่ยเขาจะมีเป็นจุดล็อกให้เราครับ เขาจะล็อกกันอยู่นะ ด้านในเราก็ปลดกิ๊บเป็นกิ๊บก้ามปูนะครับ โอเค เมื่อเรารูดซิปของตัว Micabin เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมเสาของแบรนด์ OneTigris เหมือนกันครับ ขนาดความสูงเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรครับ เราไปเริ่มกันเลยฮะ นี่ผมก็จะมัดกับหัวเสาเลยนะ ข้างบน ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องดึงไกลมาก กันเราเตะด้วยนะ ใกล้ๆก็พอ เมื่อเราขึ้นเสา awning เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทัวร์ภายในกันนะ เมื่อเราเข้ามาด้านในนะครับ ตัว Micabin เนี่ยเขาก็จะมีเป็นหน้าต่างให้เรานะ เหมือนกันทั้งสองด้านเลย เขาก็จะมีมาให้สองฝั่งนะฮะ เราก็สามารถเปิดได้ แล้วก็มีเป็นที่จะเก็บมาให้เรา เราก็ทำการม้วนเข้าไปเลย เหมือนที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะครับ ตัว ROC Shield กับ Micabin เราจะใช้ตัวที่เป็นจุดเก็บของ awning ของตัว ROC Shield เนี่ยเข้ามาติดกับตัว Micabin นะ เพื่อทำการล็อกไว้อีกหนึ่งชั้นนะครับ เราก็ใส่แบบนี้แล้วเราก็รูดได้เลยเขาจะตึง สามารถใส่ได้ทุกจุดเลยนะ และ Micabin ที ซี Camping Tarp นะครับ ก็ถูกออกแบบมาเพื่อกันลมกันฝนนะครับ หรือเพิ่มความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นครับ Micabin ไม่จำเป็นจะต้องติดกับตัว ROC Shield อย่างเดียวก็ได้นะครับ สามารถไปกางเดี่ยวๆได้เป็นบังเกอร์หรือว่าเป็นหลังคาเสริมอื่นๆ ก็สามารถ adapt ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ มาด้วยกันทั้งหมด สอง สีเป็นสี Ranger Green กับสี Coyote Brown สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีเป็นตัว ROC Shield ที่เป็นผ้าธรรมดานะครับ หรือว่าผ้าไนลอนนะครับ ก็สามารถใช้ร่วมกับ Micabin ได้เช่นเดียวกันครับ จบกันลงไปแล้วนะครับ กับการรีวิว Micabin ที ซี Camping Tarp นะครับ ที่เป็นส่วนเสริมของ ROC Shield ที ซี นะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook หรือว่าเป็น ไลน์ แอดของทาง Full Camp เมืองเอกได้เลยครับ หรือชมสินค้าตัวจริงนะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยครับ ที่หน้าร้าน Full Camp สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ มีวิธีการจัดเก็บอยู่ครับ Let's go เริ่มต้นเลยเราก็มาปลดเสา awning ด้านหน้าออกก่อนเลยครับ อย่าลืมเก็บเชือกไว้ด้วยนะ เมื่อเราลดเสา awning เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาปลดตัวที่เราล็อกไว้กับ shelter ของ ROC Shield ที ซี นะ ตรงนี้ปลดทุกจุดเลย จากนั้นครับเราก็มาปิดหน้าต่างครับ เมื่อเราปลดทุกจุดออกแล้วเราก็จะมาปิดซิปด้านหน้ากันครับหลุดเลย อย่าลืมนะครับว่าด้านในเขาก็จะมีเป็นกิ๊บล็อกไว้อยู่นะ เราก็ทำการล็อกเหมือนเดิม จากนั้นครับเราก็มาเริ่มถอนสมอทั้งหมดเลยครับ ส่วนด้านข้างที่เราฝากไว้กับสมอของ ROC Shield เราก็ถอดออกนะครับ จากนั้นครับเราก็คลายตัวนี้นิดนึงครับ เราก็ถอด ผมจะทิ้งคู่หน้าไว้นะครับ ที่เกี่ยวกับเสา shelter ของ ROC SHIELD นะ เมื่อเราปลดทุกอย่างออกแล้วนะครับ เราก็จะมาปลดตัวที่ awning ของ ROC SHIELD เหมือนเดิมครับ เราก็อิงซิปคู่หน้าครับเป็น center เหมือนเดิม อันนี้ผมจะพับเข้าไปก่อนนะหนึ่งทบ แล้วก็พับไปหาซิปเลยหนึ่งทบ เหมือนกันทั้งสองด้าน พับเข้ามาหาตัวนี้ก่อน แล้วก็พับเข้าไปหาซิปอีกหนึ่งทบ จากนั้นครับเราก็มาถอดเสา แปดสิบ เซนของเรานะนำมาทาบที่ตัว Micabin ได้เลยครับ อันนี้ผมได้ในลักษณะนี้แล้วผมก็จะทับไปทั้งหมดสามทบนะครับ ก็เริ่มพับเลย จากนั้นครับพับฝั่งนี้เข้ามาหากัน พับเลย เมื่อเราพับเข้าไปหากันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะเอาทุกอย่างมาวางรวมกันเลย แล้วเราก็จะเริ่มม้วนเลยฮะ จากนั้นก็เอาตัวถุงกระเป๋าเข้ามาคลุมได้เลย เรียบร้อยครับกับการจัดเก็บเจ้า Micabin ที ซี Camping Tarp ครับ